ตรงนี้ก็จะเป็น สวัสดีก่อน จ้า คนนี้จะเป็นลูกแล้วก็เป็นหลานอีกคนนึงนะคะ มากับเราวันนี้ตัวน้อย
มาเลย
อร่อยไหม อันนี้จะเป็นน้ำชานะคะ นี่ ชา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ใหม่ซุงค่ะ วันนี้นะคะ พบกับช่องนางจ๋ามนะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรตินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดพระธาตุแล้วก็จะเป็นทางลงร้านกาแฟด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูด้วยกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ ตามไปกันเลย จิ้มหน่อย ค่ะ เราก็เริ่มจากการเดินทางนะคะ จากที่บ้านแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ ขึ้นตามเส้นทางตรง ตรงนี้นะคะ เราจะขึ้นไปทางบนดอยนะคะ ก็จะผ่านบ้านแล้วก็ต้นไม้เยอะมากนะคะ ที่บนดอย ขับไปเรื่อยๆ ทางขวามือก็จะเป็นบันไดที่มาถ่ายวันนั้นนะคะ สวยงาม ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปประมาณ อี พี สาม อี พี สี่ ค่ะ ทางขวามือนะคะ แล้วก็เราก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายลงดอยไปนะคะ มาถึงประตูข้างในแล้วนะคะ เราเข้าไปแล้วก็หาที่จอดรถก่อน
ใช่โอ้ว่าจากสวยน่า
ก็อำไกนะคะ ลุกจากตีเฮิรนมาตีวัดเนอร้อยก็กำอ่อนก็ถึงเย้าเฮาหาที่จอดรถก่อนค่ะ เราจะขึ้นไปบนวิหารนะคะ เราจะไปกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิม
มาตรงเนี้ย
แล้วก็พระโพธิสัตว์ที่ทางด้านบนก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยลงไปเราไปตรงนั้น
เราจะเดินขึ้นบันไดตรงนี้นะคะ ขึ้นไปไหว้ที่ข้างบนนะคะ
ก็เปิ้นใบหยดนี่
เขาได้ไปขึ้นกว่าไหว้เจ้าแม่กวนอิมตีตั้งเหนือเนี่ยค่ะ
เอออยู่ข้างในเนี่ยค่อยๆไป ใส่รองเท้าขึ้นไปเลยไหม
ลืมไหม
ระวังปลาลาดหัวลมนะ เออลื่นอยู่ ต้องถอดข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวเขาจะว่าให้เราอ่ะ เออ แล้วเฮามาได้เอานั่นมา อ๋อเปิ้นจุดเตียนแล้วนี่มันเป็นหยัง กรุคนส่งตามหลอกลอนเข้ามาถึงตำบล <laughs> คนส่งอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ด้านในนะคะ ว่าข้างในเป็นพระอะไรนะคะ เข้ามาดูด้วยกันนะคะ คนเพชรเข้ามาไหมเข้ามาดิ เพชรเข้ามา ที่ตรงนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็พระโพธิสัตว์นะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็จะมีเสียงเซียมซีด้วยนะคะ นี่พระโพธิสัตว์จะอยู่ด้านหลังนะคะ ที่ด้านบนก็จะเป็นรูปภาพของพระพุทธรูปนะคะ สวยงามมากๆนะคะ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นพระ เดี๋ยวเราไปพากย์เสียงก็ได้ไม่รู้ว่าเรียกอะไรอ่ะ มันก็คือนั้นไม่ใช่หรอระฆังอ่ะ ค่ะ พอเราไหว้ เสร็จเราก็จะเดินลงไปที่ด้านล่างนะคะ
เดี๋ยวเราจะลงไปที่ข้างล่างกันนะคะ
เฮาก็ได้ไปลงกว่านะคะ ไว้ตีตั้งไตแทงนะคะ
นี่วันนี้สองผู้ช่วยตัวน้อย <laughs> ใส่หมวก เค เอฟ ซี ด้วย <laughs> ขอเชิญมาเป็น เค เอฟ ซี กับเรานะ ติดตามเราด้วยนะ เค เอฟ ซี พวกเธอก็ต้องสวัสดีด้วยนะ สวัสดีก่อน จ้า คนนี้จะเป็นลูกแล้วก็เป็นหลานอีกคนนึงนะคะ มากับเราวันนี้ตัวน้อย
ไม่เหมาะ
โอ้ย สวยมากเลยไปเร็ว ตรงนี้เป็นพระศรีอริยเมตไตร ไปเลย เราเข้าไปกันเลย
ทำไมถึงไกล
เดี๋ยวก่อนฉันถ่ายนี่ก่อน ประตูโชคลาภด้วยเนาะ
สามก็แป้งมันจะขึ้นมาเปิดหรือเปล่า
ฮะ
มาเปิดเปิดอยู่
แต่มันเขากันอันนั้นไว้มาหลายเนาะ
อาจจะเปิดอยู่
ตรงนี้ก็จะเห็นวิว หลักล้านเลย โอ้โห สวยมากนะคะ แต่วันนี้บรรยากาศฝนมันตกอะเนาะ ฝนตกมากเลย หนาวมาก ใช่ อันนี้มันเหมือนมีไล่ดอกอะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูตรงนี้ห้ามทิ้งขยะนะคะ อันนี้จะเห็นวิวของเมืองฝาง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เพราะว่า อุ๊ย วันนี้หนาวมากเลยนะคะ โอ้ย <laughs> นี่ โอ้ย คุณลบคนเองอะเนาะพี่เนาะ
มายิบหมกลีลีเนี่ยฟิวเลย
อืม หมอกลงเยอะมากนะคะ ตรงนั้นจะเป็นในหมู่บ้านเวียงหวายที่เราอยู่นะคะ เราขึ้นมาจากตรงนี้นิดเดียวเองนะคะ แล้วก็อืม
อันนั้นคือวัดยังอ่ะ
วัดมอนปิ่น
สีขาวๆนะ
ตรงนี้จะเป็นในทุ่งนานะคะ จะมองเห็นในตัวเมืองอำเภอฝางเลยนะคะ ตรงนั้นจะเป็นวัดม่อนปิ่นนะคะ ตรงนี้สีขาวๆเป็นเจดีย์นะคะ วัดม่อนปิ่น แล้วก็เราจะเห็นเขาทำการเกษตรนะคะ จะเป็นทุ่งนาปลูก ข้าวโพด แล้วก็ในช่วงนี้เขา เขาทำข้าวแล้วก็มาทำ หอม หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีสวนส้มปะปายบ้างนะคะ นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นในตัวเมืองฝางนะคะ จะเป็นโรงเรียนรังสีวิทยา แล้วก็โลตัส แล้วก็อำเภอจะอยู่ทางด้านตรงนู้นนะคะ โอ้ จะเห็นมากแต่วันนี้หมอกมันลงเยอะมากเพราะว่าฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนตก ก็เลยทำให้แบบมองไม่ค่อยเห็นทั้งหมดนะคะ
คนบอกว่าว่างๆถ้าฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวจะพามาดูใหม่
อ่า เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกจะพามาดูใหม่นะคะ อ่า ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน ขอพร นี่ ลมแรงมากนะคะ มาเที่ยวได้นะคะที่ วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติบนดอย อ่ะ ไป
เห็นมันยังจะยังกินมั้ง
<laughs> เอามาม่ามากินด้วยนะคะตัวนี้ <laughs> เขาตลก นี่นางจันทิพย์นะคะ
อะไรอ่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไป
วันนี้เราจะไปที่ไหนเอ่ย
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ ของเรานะน้องเพนเนาะ
รถเรากะเกิน
<laughs>
ฝนติดตองวัด กันเลยค่ะ
กาแฟท่านเจ้าคุณนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นของดีที่ม่อนปิ่นก็จะเป็นป้ายนะคะ บอกว่า อ่า ตรงไหนคือที่ไหนบ้างนะคะ นี่ จะเป็นเส้นทางนะคะ ในตำบลม่อนปิ่น เดี๋ยวเราลงไปที่ข้างล่างนะคะ ที่ร้านกาแฟ ท่านเจ้าคุณ ดื่มแล้วได้บุญ คนมีงานทำนะคะ ลงไปกันเลยนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นทางลงนะคะ ระหว่างทางลง นี่ เพนมาสวัสดีกันในบ่อสวยนะเพน มาสวัสดีกันในบ่อ
แต่มันมีคนอยู่
ได้ได้เลยนะ
ลงเดินเลย
มีคนเหมียวด้วย แล้วก็ตัวน้อย แล้วมันมันก็ขู่เราอะมาเลย
ไป
นี่เราเข้ามาที่ข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราฝากหมวก เราเข้ามาที่ข้างในแล้วนะคะ เรามาดูตรงนี้ อันนี้จะเป็นประวัติของ เผ่าไทยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นประวัติประวัติต่างๆนะคะ ที่เขา เขาเขียนไว้นะคะอ้าวเดินไปดูตรงนู้น ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลแล้วก็มีหนังสือต่างๆนะคะ เก็บไว้ นี่ตรงนี้ชนชาติ ไตไทยนะคะ นี่ก็จะเป็นชนชาติของไทยใหญ่นะคะ เราเป็นพี่น้องกันนี่นะคะ แล้วก็ มาดูตรงนี้ ครูหมอไตอันนี้ก็คือ ท่านที่ทำตัวหนังสือของภาษาไตออกมานะคะ จะมีหลายๆท่านมากเลยนะคะ ที่เขาทำ สร้างตัวหนังสือขึ้นมานะคะ อันนี้ก็สวยมากๆนะคะ จะเป็นประวัติ ต่างๆนะคะ นี่ หัวเราะอะไรอะ โอ้กล้องมันไม่ค่อยดีอะเนาะ นี่นะคะ จะเป็นทั้งหมด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ท่านนะคะ จะมีภาษาไทยใหญ่แล้วก็มีภาษาไทยเขียนด้วยนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นหนังสือ เอาคุณเพนจับให้หน่อย เดี๋ยวฉันจะไปเปิดหนังสือดูหน่อย โอ้ ขออนุญาตนะคะ จับดูก่อน นี่เป็น อืม ตัวหนังสือเมืองหรือเปล่า ฉันก็อ่านไม่เป็นอะนะ ภาษาไทย ภาษาไทยอะเนาะใช่ไหม นี่ข้างในมันเห็นไหมคะ ลิปใต้หรือเปล่านะ
ใช่
มอนโก
มันอย่างมันเหมือน
ลิกเจ้า นี่ เห็นไหมเห็นข้างในไหมคนเพลง
พี่จ๋าเมื่อกี้กล่องมันตก
ฮะ
อืม
เอาเหรอ
มันมันในนานเนี่ย
เพราะว่าเล่านั่นหรือเปล่าเนี่ย
แต่มันก็ยังตก
จิ้มแล้วยัง
เห็นเลย อันนี้คือถ่ายใหม่ใช่ไหม
ก็ถ่ายแล้วเหรอ โอเค นี่นะคะ เป็นหนังสือที่เขาโบราณที่เขาเก็บไว้นะคะ แล้วมาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าอะไรไหว้ก่อนนะคะ ตรงนี้จะมีประวัติมันนะคะ เจ้าเสือข่านฟ้า นี่เป็นเป็นรูปเจ้าเสือข่านฟ้า เพราะว่าเราเอียงมันก็เลยทำหือมันนั่นนะคะ โอเคมา อ๋อ ตรงนี้จะเป็นกองใหญ่เนาะพี่เนาะ จะกลัวทำไมอ่ะ ตรงนั้นจะเป็นหุ่นโชว์นะคะ เป็นชุดของอ่าไทยใหญ่นะคะ อ่าเราดูนี่ก่อน อ่ากำดิไทย โอ้ ตรงนี้จะจะเป็นกองใหญ่นะคะ เป็นกอง เรามาดูที่หุ่นโชว์สวยงาม อันนี้ชุดอะไรเนี่ยอ๋อนี่ นี่ชุดไทยใหญ่ผู้หญิง แล้วก็ชุดของผู้ชายก็จะมีหมวกด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนั้นด้วยนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็เขาจะแบบวาดรูปสวยงามมากนะคะ ที่ด้านหลังอันนี้มันรับหุ่นโชว์ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นประเพณีอะไร อันนี้ก็คือจองเข่งต่างก็คือประมาณเดือนสิบเอ็ดใช่ไหมออกพรรษาเนาะ เวลาออกพรรษานะคะ เขาจะมีอันนี้ด้วยนะคะ เขาจะทำจองเข่งต่าง แล้วก็รูปรูปที่อยู่ภายในนี้นะคะ ก็จะเป็นวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ต่างๆของไทยใหญ่นะคะ อันนี้ประมาณออกพรรษาเขาก็จะมีงานจองเข่งต่าง แล้วก็มีนกโตฟ้อนรำนกโตด้วย แล้วก็จะมีปอยสั่งลอง อันนั้นปอยสั่งลองนะคะ ที่ขี่คอนะคะ อ๋อ <laughs> อันนี้เนาะ ประมาณเดือนเมษานะคะ แล้วก็เอานี่ไทยลาว ไทยลาว มาดูตรงนี้ นี่ก็จะเป็นไทยลาวนะคะ สวยมากๆ นี่อยากให้ทุกท่านได้มาชมนะคะ เขาทำเป็นห้องประชุมด้วยนะคะ ถ้าอยากมาประชุมตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากนะคะ อันนี้ไทยดำไทยจ้วง มณฑลกวางกวางซีหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ไทยอาอาหมอัดซ้ำนะคะ ตรงนี้
เทคแรงจากมันกองตกแล้วมันก็เลยหมุน
ค่ะ
อันนั้นจำลงไปเลย
เออภาพนี้จะลบทิ้ง แล้วก็ชาวไทยลื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของชาวไทยลื้อนะคะ ไทยลื้อในสิบสองปันนานะคะ ก็จะเป็นทางเชียงตุงนู่นนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้นะคะ อืม อันนี้ภาพนี้เขาก็จะลบทิ้ง แล้วก็จะเขียนภาพไทยสยามเต็มๆนะคะ ตรงด้านนี้นะคะ โอ้ ถือว่าอันนี้นะคะจะเป็นร้านกาแฟทางเข้าประตูเข้าร้านกาแฟนะคะ สวยมากๆนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ลองมาเที่ยวดูนะคะ ที่วัดพระธาตุ เพราะว่าวันนั้นนะคะ เรามาถ่ายแค่อีกโซนหนึ่งทางด้านบนนะคะ จะเป็นบันไดที่มันสูงๆที่เราเอาลงในคลิปก่อนหน้านะคะ แต่นี้จะเป็นอีกทางทางด้านหนึ่งนะคะ วันนั้นเราก็ยังไม่มาถึงเนาะ ตอนที่เราเข้ามานะคะ ตรงนี้จะเป็นประวัติของวัดแล้วก็ภาพปัจจุบันนะคะ แล้วก็ภาพอดีตตั้งแต่เขาอะไร ตั้งแต่เขาสร้างวัดนะคะ ตรงนี้จะมีประวัติต่างๆนะคะ ตั้งแต่เขาเริ่มสร้างวัดแล้วก็อุโบสถต่างๆนะคะ นี่สวยมากนะคะ สวยมาก อ๋อ นี่อุโบสถที่ด้านบนที่เราไปถ่ายค่ำนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นที่เราไปถ่ายในวันนั้นนะคะ ที่จะมีบันไดขึ้นด้วยอะเนาะวันนั้นนะคะ เข้ามาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นป้ายร้านกาแฟท่านเจ้าคุณอ่าคุณเพนหนีหน่อยอย่าไปจิ้มตาเขานะ <laughs> นี่ก็จะมาถ่ายนั่งถ่ายรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้
ไม่เขาลาสักที
โอเค
อยากกินเค้ก
ก็เอาดิ นี่อันนี้เป็นนั้นหรือเปล่าเหมือนที่นั่นอะวัดอะไรนะไร่เชิญตะวันใช่ไหมที่ใส่แว่นตาด้วยอะเนาะ
อืม
นี่เข้ามาด้านในก็จะเจอกับ
หุ่นโชว์เสื้อผ้าสวยๆนะคะ
ตรงนี้
เข้ามาแล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ก็จะมีเครื่องแก้วสะสมนะคะ เป็นแก้วกาแฟแล้วก็เป็นชุด
โคตรสวย
กาแฟนะคะ ชุดหม้อชาแบบนี้ค่ะ ส่วนโซนทางนี้ก็จะเป็นเครื่องสานนะคะ ของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่สวยงามน่ารักมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวกไทยใหญ่แล้วก็จะมีของกิฟต์ช็อป เออ ตรงข้างบนจะเป็นทำมาจากกะลามะพร้าวนะคะ สวยมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของฝากนะคะ เพราะว่าเฮามาก็สามารถซื้อกะฝากติดไม้ติดมือเนี่ยค่ะ ก้นที่เฮิรนเนี่ยเนาะ ค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นตรงถุงสีส้มๆนะคะ อันนี้จะเป็นเมล็ดกาแฟนะคะ ที่คั่วจากที่นี่นะคะ เป็นเม็ดกาแฟ แล้วก็มีชาอู่หลง แล้วก็น้ำผึ้งด้วยนะคะ เรามาสั่งกาแฟก่อนนะคะ ที่โซนทางด้านนี้ก็จะมีขนมแล้วก็อาหารตามสั่งด้วยนะคะ เผื่อทุกท่านที่มาเที่ยวมาไหว้พระหิวข้าวก็สั่งทานได้เลยนะคะ
ถ่ายติดสองก็พี่น้องนะจ๊ะนี่ถ่ายรูปสวยๆลง YouTube นะ
ตรงนี้ก็จะมีขนมเค้กด้วยนะคะ อร่อยอร่อย ในตู้แจก็จะมีขนมเค้กแล้วก็มีน้ำดื่มแล้วก็น้ำโค้กเครื่องดื่มต่างๆเลยค่ะ เรามาดูตรงไหนจะเป็นป้ายวัดพระธาตุแล้วก็รูปพระนเรศวรนะคะ นี่เขาจะวาดรูปสวยมากนะคะ จะมีโต๊ะสำหรับทานข้าวนั่งดื่มกาแฟด้วยนะคะ ตรงนี้เราเดินมาดูจะเห็น
กำปีไหนอันเดียวจะให้เปิ้นคิดตั้งนะ
วิว
ตื่นเต้นทุกอย่าง
วันนี้หมอกลงเยอะมากนะคะ แล้วก็ฝนก็ตกตลอดเวลานะคะ แต่มันจะไม่ตกแรงเนาะ แต่ก็ตกอยู่
ถ้าที่เขา
ตรงนี้สามารถถ่ายรูปได้นะคะ สวย สามารถที่จะถ่ายรูปไล่นะคะ
<laughs> สองก็พี่น้องอะ
ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายท่านเจ้าคุณคอฟฟี่นะคะ อ่า แล้วก็จะเห็นวิวในเมืองฝางเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายเขียนไว้ว่ากาแฟราคาหลักสิบ วิวทิวทัศน์หลักล้านนะคะ ดื่มแล้วเบิกบานสำราญฤดี เอาเราเลยเข้าไปแล้วนะคะ ไปดูเด็กๆก่อน เราจะเลือกโต๊ะนั่งตรงนี้นะคะ เฮามาเลือกโต๊ะนั่งตั้งในเนี่ยค่ะเนาะ วิวสวยหนาเนี่ยค่ะ อยากคือทุกคนนะคะเนาะมาดูมาถ่ายรูปตั้งเหนือในเนี่ยค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสอากาศแบบนี้แล้วก็วิวสวยๆ กาแฟอร่อยๆที่ข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะคะที่ป้ายตรงนั้นนะคะ ว่าทำไมเขาทำร้านกาแฟที่ข้างบนนี้นะคะ
สองคนนี้สั่งอะไรเอ่ย
สั่งเค้กค่ะ
นี่มาอุดหนุนขนมเค้กอร่อยๆนะคะ มีขนมเค้กแล้วก็คนนั้นเอาอะไรเอ่ย อ่า ขนมปังแล้วก็ นี่ อันนี้ของแม่ใช่ไหม
ใช่
นี่มาอุดหนุนที่วัดนะคะ นี่ก็เป็นอะไร เอ๊ะกินเลย อ่ะ ลองชิมเลยจ้า
อร่อยมากค่ะ
นี่ มาอุดหนุนนะคะ ที่วัดด้วย ลองชิมดูก่อนนี่จะเป็น คาปูชิโน่ร้อนนะคะ ว่าอร่อยไหม อืม
อืม
อร่อยนะคะ อร่อย นอกจากจะเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็จะมีกาแฟด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้ อ่า อากาศหนาวเย็นแล้วก็อะไร <laughs> อากาศหนาวเย็นสบายเนี่ย ตักให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ อร่อยเนี่ยค่ะเนาะ ก็ลองมาชิมได้เลยค่ะนะ อร่อยแต้ๆเนี่ยค่ะ อ่า วัดก็สวย แล้วก็เฮามาทำบุญไหลทำบุญจอมเนี่ยค่ะเนาะ แล้วก็เฮามา อ่า กินอาหาร แล้วก็สั่งอาหารจากตีในไรเลยค่ะ จะมีอาหารตามสั่งต่างๆค่ะเนาะ แล้วก็จะมีกาแฟขนมเค้กค่ะนะ ก็มาอุดหนุนไรค่ะตีวัดค่ะนะ
อันนี้คนละอันนะ ขนมขนมก้มเตี๋ยอะไร
อืม
มาเลย
อร่อยไหม อันนี้จะเป็นน้ำชานะคะ นี่ ชาร้อน ชา
ชิมฟัง
อันนี้เป็นชาอูหลงหรือเปล่า มันจะอยู่ตรงนั้นนะคะ ชาอูหลง โอ้ มาแล้วตัวน้อย ขอบคุณครับผม
เป็นลูกเจ้าของร้านเหรอ
อืม เจ้าของร้าน นี่จะเป็นอาหารตามสั่ง ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยเนาะ เดี๋ยวให้เด็กๆชิม อ่ะ เอาเลย อ่ะ กินด้วยกันนะ เอา เอาอีกจานนึงนะ แต่เดี๋ยวจะไม่หมดเนาะ กินด้วยกันนั่นแหละ มีขนมกรุบกรอบอร่อยๆด้วยนะคะ
แม่นะลงไปเห็นจริง
พวกมันเป็นลูกคนจีนอยู่แล้ว อ๋อ ภาษาจีนอยู่แล้ว
เป็นเรื่องทำไมเด็กก็ยิ่งหน่อย
เอาไก่เฮียนเหรอคะ อ๋อเหรอ อันนี้น้ำตาลเขาให้มาด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่ใส่ก็ได้เนาะ
มันเป็นไป
มันก็แบบพอดีแล้วนะคะ
คนใส่เห็นค่ะ ใส่ให้เอา
ไหน
จำไม่ใช่
ก็ไม่เป็นช็อกโกแลตอ่ะ
ตอนนี้กี่กิโลกรัม
สิบดาว
อันนี้เป็นสิบค่ะ
เนี่ยไม่ต้องคนแล้วนะก็คือแบบ นี่ชิมดูไหม
จับจับ
มันขมนะ กินชิมฟังมันหรอเอาชิมลองชิมฟังไหม
มันเอาลงมาเป็นฟอง
มันจะขมมันเป็นกาแฟอ่ะ
ขมไหมมันก็ไม่ติดฟอง ไม่ใช่
ขมขมเนาะแต่มันขมเยอะมันก็โอเคถือว่าโอเคนะ
จังใส่น้ำตาล
ใช่อุ้ยใช่เพราะมันใส่น้ำตาลอ่ะ
ไม่ชิมน้ำเครปเครปอร่อยมากอุ้ยแม่
แต่ที่เขาสั่งน้ำเย็นมาเอาน้ำเย็นมา
อยากได้อะไร
เขายังไม่จ่ายตังค์เลย อร่อยนะคะเยี่ยมเยี่ยมเอากินนะเพชรนั่นนะเขาอ่ะเพราะเธอสั่งให้เธอกินสองคนเลย
สั่งมาเลย
ใช่สั่งมากินด้วยกันอ่ะเอากินนะเพชร
บอกแกมาใส่น้ำ
มาเขา กินอย่างว่าแต่
เป็นมองมาตั้งเขา
เป็นใครมันทำต้นไม้หรือเปล่า
มันไม่หลักสีใหญ่
แต่
ลูกก็เลยดีตั้งแต่เออแต่ว่า
เอาไปแล้วกันจะไปใส่ อืม เอาอีกไหมฟองมันอ่ะ
เป็นอะไร
อ๋อเป็นอะไรกินอะไรพอเข้ามานั่นดิ อะไรต่อ กินไปเลยให้กินแล้วเข้านะ มาตุ๊กเข้ามาสั่งตัวอย่าไปตุ๊กนะ กินมา แล้วใส่เขาไปตรงไหนเราก็จะคิดกันเนาะ ที่จำมันก็ดิ้นๆเขากับเขาไปเรื่อยๆนะมันก็แรงเนาะ อร่อยเขายังอยากกินนะเขา ยังว่าจะกินมันเกินนะต้องกินมันกินเขาอ่ะ
เขา
กินเขามันด้วยดีป่ะ
ไข่ดาวที่ตรงนั้น กินเยอะน้ำมันเยอะ อืม
กินเลยกินเลยทำให้มันก็ล้างมือเลยเอากุญแจรถให้เราเลย เอาไม่
ไม่ใจเอา
อ๋ออ๋อกินหมอกันนะ
เอาไว้ไหนไม่กินหมดแล้วก็แอบไป
ไม่รู้วันอะไรหรอก ที่เขากินนะไม่แต่เขากินเนาะเขากิน
ไปคนไปหรอไปคนไปหรอเล่นกระปุก
ไม่พาเข้า
ขอเจริญพรญาติโยมที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลนานเทอญ
แล้วเราจะไปจบที่ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนหรอหรือว่าตรงนอก เหลือว่าฝนมันตกนะ ต้องนอกที่มีฝนตกอะไรอยู่
เป็นเรื่องของมึงเหอะ
แล้วเราจะถ่ายสามคนตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะคะ กับเด็กๆก็พากันเดินออกจากที่ร้านกาแฟนะคะ นี้เราก็จะเดินขึ้นบันไดออกไป ที่ข้างนอกนะคะ เข้าไปออกกว่าที่ตั้งนอกเลยค่ะ
ใช่ตรงนั้นเฮามาได้ไปละมั้งเนาะเห็นเนาะ
อืม ฝนตกอยู่เลยนั่น ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ แต่จะตกไม่แรงมาก แต่ก็
โอ้ฝนตกค่อยแห้งอ่ะ
อ่อยๆนะคะ เราจะเดินไปอีกทางนึงนะคะเราจะไปดู
พ่อจะไปอยู่ไหม ปีปุ่น
เอ่อ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ
อืมเอา
ทางด้านนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ จะใหญ่มากแล้วก็สูงนะคะ สูงมาก แล้วเราจะเข้าไปที่ด้านในทางขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็น จะมีพระประจำวันเกิด แล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะ ตรงนี้นะคะ พระพุทธรูป นี่ก็จะมีพระ ประจำวันเกิด ทั้งเจ็ดวันนะคะ ค่ะ พอเราไหว้พระเสร็จนะคะ เรามาดูทางโซนทางนี้ ค่ะ วันนี้นะคะ ทุกท่านก็ได้รับชมนะคะ ที่วัดสวยงามที่วัดพระธาตุนะคะ แล้วก็ได้ เราก็ได้อุดหนุนอาหารนะคะ แล้วก็ขนมแล้วก็กาแฟอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็อร่อยแต้ๆนะคะ แล้วก็วัดกอฮังลีจ้อมนะคะเนาะ ก็ฝากติดตามนะคะเนาะ คลิปนางจามจ้อมนะคะ ในคลิปหน้าว่าเฮาเตะกว่าตีกันไลนะคะเนาะ ฝากติดตามคลิปข้างหน้าด้วยนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหน แล้วก็กินอาหารอะไรอร่อยๆ หรือว่าสถานที่ หรือว่าเราไปทำบุญแบบนี้นะคะ วันนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจช่องนางจ๋ามนะคะ นางจ๋ามคำขอบคุณกุ๊กก้อนนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็ปันแห้งใจกำลังใจนะคะ ช่องนางจ๋ามนะคะเหมือนในก็จบคลิปหมอกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทรงค่ะ
มีเร็วๆลง